เรากำลังจะไปไหนครับ
เรากำลังจะไปขอใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวค่ะ เพราะว่าของเรายักษ์ใหญ่ทราเวลเปิดมาแล้วนะจ๊ะ
อืม
บริษัทเปิดเรียบร้อย แต่จะทำทัวร์ไม่ได้ ถ้าเรายังไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว ถ้าเราไปทำเนี่ยมันจะเป็นการผิดกฎหมายทันที ดังนั้นเราต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
อ๋อ
เพื่อลูกค้าของเราจะได้สบายใจมาใช้บริการเราได้จ้ะ
โอเคงั้นหมายความว่าถ้าตอนนี้เราได้ใบประกอบเราก็สามารถจัดทริปได้เลยถูกต้องไหม
จัดได้เลยจ้า จัดไปเลยจ้า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินเดินทางไปดูดีกว่าจะได้เห็นด้วยว่าถ้าคนสนใจอยากอยากรู้ว่ามันจดบริษัทยังไงมันจดบริษัทแล้วต้องไปทำใบประกอบที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวลองดูคลิปนี้
ไม่ต้องกลัว ได้เลย ติดตามกันนะคะ ไปกันนะ ตื่นเต้น และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงสำนักงานเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปยื่นเอกสารด้านในกันนะคะ แล้วก็ทางสำนักงานก็จะให้เราไปเปิดบัญชีค่ะ เพื่อนำหลักประกันเข้าสู่บัญชีของเราค่ะ
แต่เสียดายวันนี้นายทะเบียนไม่อยู่
ใช่ วันนี้นายทะเบียนไม่อยู่ก็ต้องรอ ถ้านายทะเบียนอยู่เนี่ยเราจะได้ใบอนุญาตวันนี้เลยนะคะ แต่ว่านายทะเบียนไม่อยู่นะก็ต้องรอก่อนคนอื่นมารับแทนได้เดี๋ยวยื่นไป สวัสดีค่ะ ตามสัญญาค่ะมาเปิดใหม่ ได้คอนเทนต์ด้วย พี่ๆค่ะ
ที่มีแต่คนสวย
มีแต่คนสวยบริการดีด้วยถึงมาอีก จริงๆว่าจะไปจดที่เชียงใหม่แล้วนะ แต่ว่าบริการดีที่นี่ ที่นี่สาขาโคราชนะคะ เป็นสาขาของภาคเหนือค่ะ เอ้ยภาคภาค
ภาคอีสาน
ภาคอีสานค่ะ ตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ดูแลดูแลดูแลสี่จังหวัด
ดูแล ตอนนี้มันมีที่
ที่หนองคาย
หนองคาย
ที่หนองคายที่หนึ่งค่ะ
อ่า ค่ะ
นี่แอบ tie-in นี่แอบ tie-in
รูป อ่ะแอบ tie-in ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูโปรโมทให้ ช่องหนูดังแล้วนะคะ ตอนนี้
ใส่กล่องใช่ไหม
โอ้ทำไมรู้
อยากให้พูดไปถึงจริงนะคะ ว่าสาขาโคราชประกาศที่ธนาคาร
อันนี้ ตอนที่แล้วก็เชิญเราไป อบรมด้วย ได้ความรู้ลดมาก โรงแรมดีอาหารดีด้วยนะคะ ฟรีด้วยค่ะ
ค่ะอร่อยมากค่ะ
ดีนะคะ
ดีนะคะ
เลิศค่ะ เลิศค่ะ
อันนี้ลงลายมือชื่อสองคนใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ของพี่เอ่อรับจอง
น้องอีกคนหนึ่งไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งแล้ว น้องผู้หญิง ที่มาด้วยกัน
แต่ก็อยู่ในเครือเดียวกัน
ในเครือค่ะ เพราะว่า
อ๋อเหรอคะรักแฟรนไชส์
เครือหนูมีเจ็ดบริษัทแล้วค่ะ
โอ้โห เป็น
ไวมาก
ชายเลย
ภายในกี่เดือน
สามเดือน
ภายในสามเดือน
นะแต่คนที่รู้
ถ้าจะถ้าจะปังก็ไปบึงกาฬ
หรอ
บึงกาฬเนี่ยพอหนูกลับมาหนู โอกาสดีๆเข้ามาเต็มเลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะอื
ใช่ค่ะ ถ้ำนาคาพวกนั้นน่ะนี่เรื่องจริงเลย
ม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนู
หนูเพิ่งไปมากลับมาเมื่อวานนี้เองเมื่อวันก่อน
เชื่อศรัทธานี่แหละ
อืมวันวัน
เมื่อวันก่อนเองไปมาอีกรอบรอบที่สอง
เหรอคะที่บึงกาฬเนี่ยเหรอคะ
ค่ะ ใช่รอบแรกปังไง
ถ้ำนาคาหรือถ้ำนาคีคะ
อ่าหนูไปนาคาแล้วหนูก็ไปวัดอ่าตรงถ้ำนาคาด้วยค่ะ
วัดชัยมงคล
วัดชัยมงคล
อ๋อชัยมงคลตรงถ้ำนาคาเหรอคะ เดี๋ยวอันนี้รบกวนสำเนาให้พี่ด้วยนะคะ
จะมีพญานาค ได้ค่ะ สองคนเลยไหมคะหรือคนเดียว
อ่าได้ค่ะ
สอง
อ่าอันนี้คือสองคนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือหนูกับเพื่อน
ใช่ไหมสองคนนี้นะโอเคได้ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ลงสองคนเลยเนาะจ้ะ ค่ะ ตอนนี้เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรา
ไปเปิดบัญชี
ไปเปิดบัญชีกันนะคะเพื่อนำเงินหลักประกันเข้าไปนะคะจะได้ได้รับอนุญาตเร็วๆนี้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเสียงภาคคนนี้นะครับ
นะพี่สวยไหม สาขานครราชสีมาค่ะ
ขอบคุณค่ะอวยเก่ง
ไป
ไปค่ะไปกันต่อค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูเอามาใหม่
อย่าลืมกลับมาหาพี่นะ
ได้จ้ะ มาวันนี้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้หนูไม่มีเวลาแล้ว
ได้ได้พรุ่งนี้มารับใบอนุญาต
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ ไป
เดินทางชีพจรลงตีนมากตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่หน้าธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเปิดบัญชีค่ะเพื่อวางประกันหลักทรัพย์นะคะ เพื่อจะได้ขอใบอนุญาตเนาะ ข้างด้านในเนี่ยไม่น่าถ่ายได้เดี๋ยวเราจะถ่ายแค่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่ง ค่ะ ไป ตอนนี้เราก็เปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะนำเงินประกันเข้าบริษัทของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเปิดแบบทั่วไปเลยนะคะใช้ หกหมื่น บาทนะคะซึ่งราคาเนี่ยจะมีหลากหลายต่างกันไป
กูต้องหาข้อมูลอีกแล้ว
ใช่ <laughs> ก็มันจำไม่ได้ มันจะมี สามหมื่น สามพัน อะไรอย่างเงี้ย หกหมื่น อะไรเงี้ยแต่เราสูงสุดก็คือได้ทั้งในและต่างประเทศแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยนะครับพร้อมกับค่าธรรมเนียม สองพัน บาทไปกลับไปที่เดิมที่สำนักงานเพื่อ ขอใบอนุญาตอีกครั้งหนึ่ง
โอเค
นะคะ
วุ่นวายมากเหนื่อยยิ่งหาย
<laughs> อย่าไปเปิดเลยใช้บริการทัวร์คนอื่นดีกว่า <laughs> อ่ะตอนนี้เรานำเอกสารนะคะที่ไปเปิด บัญชีเรียบร้อยแล้วก็ค่าธรรมเนียม สองพัน บาทเข้าไปนะคะในนี้ได้เลย
เหนื่อยมากเลย เปิดรถโอ้ยขับขับรถทั้งวัน
เอาขับรถทั้งวัน สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ค่ะ มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องใส่เอกสารเพิ่มนิดนึงนะ
ได้จ้า
อันนี้ค่ะไปนำส่งหลักประกันค่ะแต่พี่ขอบุ๊กแบงค์หนังสือยืนยัน
บุ๊กแบงค์ อันนี้หนูเก็บไปได้ไหมคะ
แต่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ให้อยู่แล้วค่ะเดี๋ยวพี่ไปไปสำเนาให้
โอเค โอเคได้ แล้วก็อันนี้แล้วก็เซ็น
อันนี้สอง ใช่ค่ะเซ็นอันเนี้ยใบเนี้ยห้ามหายเวลายกเลิกอะค่ะใบนำส่งหลักประกันเนี่ยจะต้อง
โอเคต้องเก็บไว้
ใช่ค่ะต้องเอามาให้พี่
คนเดียวนะคะ
เซ็นสองอันมีตาประทับมาหรือเปล่าตา
ไม่มีค่ะ
ตาประทับหนูไม่ใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะไม่ใช่ สองคนเหรอคะหรือว่าคนเดียว
ใช่ค่ะสองคนก็ได้ค่ะ
โอเค
ไปสองคนต้องไปส่งที่ไหนคะ
ไปแรงมาก ให้ <laughs> ไปแล้วนะคะเมื่อเช้า
ไปที่ไหนคะยังไม่
<laughs> เมื่อเช้าเรื่อง
แล้วก็อีก
หอกข้างแคร่ค่ะ
อ๋อเขาดูแล้วเขาดูแล้ว เขาบอกว่าเขาเป็น เอฟ ซี
โอ้ยเลิศมาก
แล้วเขาก็แล้วเขาติดตามแล้ว
ขอบคุณค่ะ
มีช่อง
มีช่องหนึ่ง
<laughs> ยังไงทราเวล
มี มีใหญ่หลายช่องเลยครับตอนนี้ เรียบร้อยแล้วจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ รอพรุ่งนี้มารับใบประกอบใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวได้เลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อย
สรุปคนมาก็คือฉัน
เธอต้องมาเพราะว่าพรุ่งนี้ฉันมีบินไปต่างประเทศจ้ะ
หนีตลอดจังหวะไหนจะใช้งานเก่งฝากงานเก่ง
เป็น เป็นหุ้นเป็นหุ้นส่วนบริษัทแล้วก็ยังเป็นไกด์ด้วยนะตอนนี้รับไกด์ด้วยนะอันนี้ไม่ใช่บริษัทตัวเองนะเพราะว่าเรายังไม่มีใบอนุญาตเราทำไม่ได้แต่ว่าเราไปทำบริษัทอื่นก่อนแต่พอพอมีบริษัทเองก็ค่อยมาทำของตัวเอง
โอเค
วันนี้เจอกันค่ะ
เนื่องจากวันนี้นะคะ พี่ลองกองหนีไปประเทศจีนนะคะ เราก็ต้องรับหน้าที่นะคะในการไปเอาใบอนุญาตประกอบธุรกิจทัวร์
อุ้ยพูดถูก
วุ่นวายมาก วุ่นวายมากนะ คุณลองกอง คุณลองกองวรรณกร
แล้วเขาจะกลับมาไม่มีของฝากมาให้ด้วยเปล่า
ไม่มีหรอกเขาไม่เคยมีของฝากมาให้เราหรอกค่ะ เราก็ทำฟรีไปเลยค่ะ ส่วนได้ส่วนเสียส่วนแบ่งอะไรก็ไม่มีค่ะ ไปกัน ไป ถึงแล้วค่ะ tour operator อยู่ตรงนี้นะคะ จะมีคลินิกใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ แล้วก็ เนี่ยเป็นอาคารพาณิชย์เนาะตึกแถวนะคะ
ดูน่ารักมากเลยอ่ะ
นะอยู่ตรงไฟแดงเลย ไฟแดงตรงบ้านสวนเกาะชิปอยู่ตรงนี้เลยนะคะ แต่ไม่ได้ให้คุณมาเปิดทัวร์นะคะ
เนี่ย อันเนี้ย อันนี้อันเนี้ยน่าเอาไปอยู่ตอนต้นคลิปมากเลยเพราะว่าดอกกอแม่งไม่แนะนำ
ไม่ได้ให้พวกคุณมาเปิดทัวร์นะคะ ฉันจะมาเอาใบอนุญาตที่นี่ค่ะ เฉยๆค่ะ พวกคุณไม่ต้องไปอยากทำทัวร์นะคะ
ไป
ไปกันค่ะ ถอดเกิบ สวัสดีค่ะ มาเอาใบอนุญาตค่ะ
เปลี่ยนคนมาเอาครับลองกองไปจีน
ขอบคุณค่ะต้อง
อันนี้เดี๋ยวให้คนนี้เซ็นดีกว่า
อ่ะพี่สิน
โอเค
ค่ะ
ผมเซ็นแทนให้ใช่ไหม
ใบอนุญาตนะคะ
ไว้ว่างๆจะขออนุญาตมา ถ่ายเอาความรู้
ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งในทะเบียนให้ทราบนะคะ
<laughs> ค่ะ พี่พี่สวยๆเท่านั้นเลย พร้อมรับแล้วนะคะ พร้อมรับแล้วนะคะ พร้อมรวยนะคะ เราจะรวยแล้วนะคะ
อันนี้ไม่ได้มาในฐานะผู้ถือหุ้นนะครับมาในฐานะเมีย
<laughs> สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> เย้
เรียบร้อยไม่ผิดกฎหมายแล้ว
ยักษ์ ยักษ์ใหญ่ อะไรนะ
ทราเวล
ยักษ์ใหญ่ทราเวลพร้อมรับแล้วนะคะ เราเป็นทัวร์แบบถูกต้องตามกฎหมาย มีใบประกอบเรียบร้อย สามารถออกแบบทัวร์ของตัวเองได้ด้วยนะคะ ติดต่อมาได้เลย ติ๊งนิง
นี่นี่เปลี่ยนคนดำเนินรายการใหม่ได้ไหม
ติ๊งนิง <laughs> ทำไม
อันนี้ดูสนุกสนานกว่า
เมื่อวานคุณลองวันนั้นคุณลองกองไม่สนุกเหรอ
ไม่สนุกรู้เหนื่อย
เขาต้องแพ้ฉันอย่า low energy นะ ถ้า low energy ปุ๊บคุณจะแบบตกกระป๋อง
มีฝากมีอะไรฝากถึงเรากองไหมครับ
อ่า ฝากไว้ให้คิด <laughs> ไม่มีอะไรฝากหรอก ฉันมาเอาให้คุณ
รักกัน
ลาละการฉันมาเอาให้คุณแล้วนะ ฉันทำหน้าที่ของฉันเรียบร้อยแล้ว
ขอดูหน่อยโอ
นี่
เค
ไปค่ะ
บ๊ายบาย
ปีแห่งความรวย